สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นทีวีอุบลประจำวันที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 กับดิฉันนลินทราธนิกุลค่ะ สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นการสรุปข่าวในรอบ1สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ สถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้นะคะยังคงน่าเป็นห่วงค่ะ เนื่องจากผลกระทบจากมวลน้ำที่จังหวัดศรีสะเกษและสุรินทร์รวมทั้งปริมาณน้ำฝนที่ไหลเข้ามานะคะทำให้ระดับน้ำในลำน้ำมูลสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ จนท่วมหลายชุมชนในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีและเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบ ประชาชนนะคะต้องอพยพสิ่งของไปอาศัยตามบ้านญาติและจุดอพยพค่ะ
ที่บ้านไร่ใต้ ตำบลไร่ใต้ อำเภอพิบูลมังสาหาร นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ พร้อมคณะได้เดินทางมาในพื้นที่น้ำท่วม เพื่อเยี่ยมและให้กำลังใจชาวบ้านผู้ประสบภัยน้ำท่วม ที่บ้านไร่ใต้ ตำบลไร่ใต้ อำเภอพิบูลมังสาหาร มีทั้งหมด 15 หมู่บ้าน ถูกน้ำล้อมรอบทั้งหมด โดยลงเรือท้องแบนเยี่ยมชาวบ้านและมอบถุงยังชีพ ทั้งนี้นายอภิสิทธิ์รับปากกับชาวบ้าน ว่าจะส่งเรื่องความเดือดร้อนให้รัฐบาลเข้าแก้ไขอย่างเร่งด่วนต่อไปสำหรับอุบลราชธานีขณะนี้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย 23 อำเภอ 112 ตำบล 1,130 หมู่บ้าน 91,357 ครัวเรือน ราษฎรเดือดร้อน 300,000 กว่าราย บ้านเรือนเสียหายกว่า 2,000 หลังคาเรือน นอกจากนี้ยังมีถนน สะพาน วัด โรงเรียน และพื้นที่การเกษตรประมาณ 1.5 แสนไร่ นายประกิต ตันติวาลา นายอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี เปิดเผยถึงพื้นที่ประสบอุทกภัยในเขตอำเภอพิบูลมังสาหาร ขณะนี้มีทั้งหมด 4 ตำบล ได้แก่ตำบลไร่ใต้ ตำบลโพไซ ตำบลนาโพ ตำบลดอนจิก ที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดคือตำบลไร่ใต้มี 15 หมู่บ้าน ถูกน้ำล้อมรอบทั้งหมด ท่วมบ้านเรือนเสียหายกว่า 1,000 หลังคาเรือน ส่วนตำบลโพไซน้ำท่วมระดับสูงเช่นกัน ทำให้บ้านเรือนเสียหายประมาณ 500 หลังคาเรือน เป็นอุทกภัยหนักสุดของพื้นที่ในรอบ 40 ปี
องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนำสะพานแบริ่งช่วยชาวบ้านถนนถูกตัดขาดในอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะขณะที่ระดับน้ำมูลนะคะยังสูงขึ้นเฉลี่ยชั่วโมงละ1เซนติเมตรและอัตราการไหลผ่านของน้ำมีความเร็วเกินกว่าลำน้ำรองรับได้ถึง 1,300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ
นายพรชัยโคสุรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมเจ้าหน้าที่จากกองช่างนำสะพานแบริ่งความยาว 20 เมตรวางพาดถนนบ้านคำขวางไปบ้านแต้ตำบลคำขวางอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งถูกน้ำกัดเซาะถนนบริเวณจุดวางท่อระบายน้ำลอดใต้ถนนขาดทำให้ชาวบ้านแต้จำนวน 178 ครัวเรือนและหมู่บ้านใกล้เคียงไม่สามารถใช้เส้นทางดังกล่าวที่เป็นถนนเชื่อมเข้าสู่ตัวอำเภอวารินชำราบได้ตั้งแต่เกิดฝนตกหนักเมื่อสัปดาห์ก่อนจึงนำเครื่องกลหนักเข้าช่วยซ่อมถนนและนำสะพานแบริ่งมาให้ชาวบ้านใช้เป็นเส้นทางสัญจรชั่วคราวก่อนซ่อมแซมให้ถนนกลับมาใช้ได้อีกครั้งขณะที่ระดับน้ำมูลยังสูงขึ้นเฉลี่ยชั่วโมงละ 1 เซนติเมตรโดยระดับน้ำมูลเมื่อตอนเที่ยงวันนี้สูงขึ้นเป็น 8.77 เมตรทำให้มีน้ำล้นตลิ่งสูง 1.77 เมตรและอัตราน้ำไหลผ่านมีความเร็ว 3,710 ลูกบาศก์เซนติเมตรต่อวินาทีแต่ลำน้ำรองรับได้ 2,360 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 6 พันโทสุรกิจกาบเนตรผู้บังคับการร6,001 ค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีนะคะพร้อมกับกำลังพล 60 นายรถยูนิม็อกลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะในการขนของย้ายออกจากบ้านนะคะและก็ยังเร่งสร้างที่พักพิงชั่วคราวค่ะให้กับราษฎรที่ประสบภัยอุทกภัยน้ำท่วมค่ะ
ที่ชุมชนหาดสวนยางระดับน้ำในแม่น้ำมูลจังหวัดอุบลราชธานีเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรสองฝั่งขณะที่ทางจังหวัดอุบลราชธานีประกาศพื้นที่ประสบภัยพิบัติแล้ว 16 อำเภอระดับน้ำในแม่น้ำมูลจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้สูงขึ้นจากเมื่อวานทำให้น้ำล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนสองฝั่งแม่น้ำมูลในเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบและเทศบาลนครอุบลราชธานีและน้ำยังไหลท่วมถนนเชื่อมชุมชนหลายแห่งรถเล็กไม่สามารถสัญจรไปมาได้ระดับน้ำยังไหลท่วมชุมชนบ้านหาดสวนยาและชุมชนบ้านท่าบ้งมังสูงกว่า 70 เซนติเมตรชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในชุมชนบ้านหาดสวนยาได้เริ่มขนย้ายสิ่งของอพยพออกมาอยู่บริเวณริมถนนสายอุบลราชธานีวารินชำราบเพราะระดับน้ำท่วมสูงเฉลี่ย 1-1 เมตรครึ่งและระดับน้ำยังมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆด้านพันโทสุรกิจกาเนตรผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 6 กองพันทหารราบที่ 1 ค่ายสรรพสิทธิประสงค์พร้อมกำลังพลกว่า 60 นายเข้าช่วยพร้อมรถยูนิม็อกอีก 2 คัน ออกช่วยราษฎรสองฝั่งที่อาศัยอยู่ขนย้ายของออกจากตัวบ้านไปที่สูง และอีกหนึ่งชุดแบ่งไปช่วยราษฎรสร้างที่พักพิงชั่วคราว ให้มีที่พักได้หลบนอนในคืนนี้ เพราะที่บ้านถูกน้ำท่วมหมดแล้ว
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงพระกรุณาโปรดให้ผู้แทนพระองค์ มอบถุงยังชีพพระราชทาน แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีรวม 1,000 ถุงค่ะ
เมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันที่ 30 กันยายน 2556 ที่ศาลาประชาวรินทร์ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และสมเด็จพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา โปรดให้พลอากาศตรีสรชัย ชีวกรินศักดิ์ ผู้อำนวยการกองงานพระวรชายา เป็นผู้แทนพระองค์ เดินทางมามอบถุงยังชีพพระราชทานจำนวน 1,000 ถุง ทั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานถุงยังชีพ ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ที่อยู่ในพื้นที่ประสบอุทกภัยอีกจำนวน 25 ถุง พร้อมทั้งได้จัดให้มีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พระราชทาน ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร มาตรวจรักษาผู้ประสบอุทกภัยที่มีอาการเจ็บป่วยในครั้งนี้ด้วย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัย และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ราษฎรที่กำลังประสบอุทกภัย ที่หอประชุมประชาวรินทร์เทศบาลวารินชำราบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ตามที่ได้เกิดภัยพิบัติในจังหวัดอุบลราชธานี เกิดฝนตกหนัก ส่งผลให้เกิดอุทกภัย น้ำป่าไหลหลาก มีน้ำท่วมขัง ทำให้มีพื้นที่ประสบภัยจำนวน 23 อำเภอ 112 ตำบล 2 เขตเทศบาลตำบล 1,130 หมู่บ้าน ราษฎรได้รับความเดือดร้อนจำนวน 396,611 คน 91,418 ครัวเรือน และจำเป็นต้องอพยพจำนวน 1,161 ครัวเรือน ส่วนพื้นที่การเกษตรเสียหายจำนวน 155,057 ไร่
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีลงพื้นที่ตำบลไร่ใต้อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี มอบน้ำดื่มและไข่ไก่ให้กับผู้ประสบอุทกภัยนะคะ ซึ่งเจอกับน้ำท่วมครั้งแรกใน 100 ปี ขณะเดียวกันผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะยังสั่งการให้ตำรวจในพื้นที่ออกตรวจสอบความเรียบร้อยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
เมื่อวันที่ 26 กันยายน 2556 2556 พลตำรวจตรีสุรพลแก้วขาว ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมคณะ ลงพื้นที่ตำบลไร่ใต้อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อตรวจดูความสงบเรียบร้อยความเป็นอยู่ของชาวบ้าน พร้อมทั้งมอบน้ำดื่มและไข่ไก่ให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งแรกในรอบ 100 ปี จนหมู่บ้านถูกตัดขาดไม่สามารถออกไปไหนได้พลตำรวจตรีสุรพลแก้วขาว ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า ทางตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี ก็ได้นำน้ำดื่มและไข่ไก่มามอบให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม พร้อมทั้งออกเยี่ยมเยียนชาวบ้านดูความเป็นอยู่ รวมไปถึงความปลอดภัย โดยทางตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี ก็ได้มีการจัดโครงการโรงพักพี่เลี้ยง คือการนำตำรวจจากโรงพักอื่น ที่ไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ลงมาช่วยพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วม และดูแลความปลอดภัยและทรัพย์สินให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวนายสารเสริญสุดสุข กำนันตำบลไร่ใต้อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า ตั้งแต่ตนเกิดมายังไม่เคยเจอเหตุการณ์น้ำท่วมแบบนี้ ที่ท่วมหนักทั้งตำบลไร่ใต้ และจากการสอบถามผู้อาวุโสภายในตำบลไร่ใต้ก็บอกว่า เหตุการณ์น้ำท่วมหนักแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลยในตำบลไร่ใต้ของเรา ซึ่งสรุปได้ว่าในรอบ 100 ปี ไม่เคยเจอเหตุการณ์น้ำท่วมหนักทั้งตำบลแบบนี้เลย
อ๋อครับวันนี้ก็
บ้านไร่ใต้
ผมแล้วก็ท่านรองผู้การนะครับและคณะเนี่ยก็ได้นำสิ่งของนะครับก็เป็นได้แก่น้ำดื่มนะครับไข่ไก่
ตำบลไร่ใต้
นะครับมาช่วยชาวบ้านที่ได้รับการเดือดร้อน
ครับ
จากผลกระทบจากการมีน้ำท่วมนะครับ
ครับ
แล้วก็มันเรื่องของการเยี่ยมเยียนชาวบ้านนะครับมาสอบถาม
ก็ท่วม เมื่อวานเนี่ยผมสำรวจมาประมาณ 1,078แต่ว่ามื้อนี้น่า
สาทุกข์สุขดิบนะครับมาเน้นในเรื่องของ การรักษาความปลอดภัยครับแล้วก็การดูแลชาวบ้านนะครับ
สิเพิ่มมาอีกหน่อยนะครับ
เราได้มีโครงการเกี่ยวกับเรื่องเป็นโรงพักพี่เลี้ยงนะครับคือหมายความว่าโรงพักอื่น
อ่าครับ
ที่ไม่ได้มีน้ำท่วมนะครับเราก็จัดตำรวจเนี่ยโรงพักข้างเคียงนะครับเข้าเป็นคู่บัดดี้ส่งกำลังตำรวจมาเพื่อในเป็นเรื่องของการสายตรวจโดยจัดเรือนะครับส2 ป 3 คนครับรวมแล้วชุดละ5คนนะครับ
14 หมู่บ้าน ครับ ตรงนี้ดีช่วงนั้นคือเป็นน้ำไปหมดคือถนนรถเรือวิ่งตามถนนหมดแล้ว
เพื่อออกมาช่วยตระเวนดูความปลอดภัยโดยเฉพาะ
เหลือเพียงแค่นี้ครับ
ในเวลากลางคืนนะครับทั้งนี้เนื่องจาก มีประชาชนนะครับบางแห่งที่มีน้ำท่วมสูงนะครับก็ไม่สามารถที่จะดำรงชีพอยู่ได้นะครับก็ได้แยกออกมานะครับก็เป็นห่วงข้าวของนะครับตำรวจพวกนี้ก็จะเข้าไปดูแลทรัพย์สินของชาวบ้านครับ
อันนี้นี่เกิดในรอบจักปีครับนี่ที่มันท่วมขนาดนี้นี่ทราบบ่
น่าจะ100 ปีเพราะว่าผมผู้เฒ่าที่มีอายุมากที่สุด90
100 ปีได้แล้วมั้งครับ
กว่าปีผมก็ถามแล้วแกก็บอกตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเจอ
อืมยังไม่เคยเจอ
แล้วก็ รุ่น80 กว่าปีผมก็ถามเหมือนกันก็ไม่เคยเจอ
อืม ไม่เคยเจอเลยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วมันท่วมบริเวณกว้างแค่ไหนครับตรงเนี้ย
ทั้งหมดเลยครับพื้นที่
ทั้งหมดของไร่ใต้เลย
ท้องไร่ใต้ครับ
อ๋อ
เหลือที่เป็น บ้านนาคลองที่เป็นหมู่บ้านที่อยู่ทุ่งนาอยู่ตรงคลองชลประทานก็เลย ไม่ เขาอยู่ตรงคลองครับ ก็เลยไม่เสียหายมันเป็นทุ่งนา
อืมตรงนั้น เนี่ยในตอนนี้นี่มันลดลงหรือมันยังคงที่อยู่ครับน้ำตรงนี้เนี่ย
เออ
ต้องผมเพิ่งมาจากไอ้ ผมยังไม่เนี่ยผมเพิ่งไปหมู่11เพิ่งมาครับผมเพิ่งมาถึง
มันเป็นยังไงครับที่นั่น ที่
เขาก็อพยพเหมือนกันแต่ว่าน่าจะทรงครับผมน้ำตอนนี้น่า
น่าจะทรงใช่ไหมครับ
จะยังขึ้นอยู่แต่ขึ้นน้อย
แล้ว2-3 วันที่แล้วนี่หนักกว่านี้
หนักขึ้นบึดบึดบึดเลยขึ้นเร็วครับผม
อืม
คืออันนี้น้ำขึ้นจะขึ้นทีละน้อยแต่ครั้งที่ผ่านมานี่ขึ้นเร็ว
ครับ
ขึ้นเร็วมาก
เมื่อ2 คืนที่แล้วเนี่ยขึ้นเป็นเม็ดเลย
อืม
เมื่อคืนนี้ก็ไม่ถึงเม็ดแต่วันนี้รู้สึกจะขึ้นนิดนิดหนึ่ง
ยัง
ไม่มากครับ
น่าจะเริ่มทรงตัวแล้ว
กำนันก็เลยวิ่งดูหลายหมู่เลย
ครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะได้ออกกวาดล้างขบวนการลักลอบตัดไม้พยุง2 วันได้ของกลาง2 จุดรวม 44 ท่อนค่ะ
เมื่อวันที่ 25 กันยายน 2556 พันตำรวจเอกเอกสิทธิ์ สินบุญญานนท์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเขื่องใน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี แถลงผลการระดมกวาดล้างขบวนการลักลอบตัดและขนไม้พยูง โดยตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 24 กันยายนที่ผ่านมา ได้จัดเจ้าหน้าที่ทำการระดมกวาดล้าง เล่นติดตามขบวนการลักลอบตัดโค่นไม้พยูงและไม้อื่นๆ ซึ่งเป็นไม้มีค่าและเป็นไม้ห่วงห้ามประเภทหนึ่งในพื้นที่ ซึ่งมีการตัดโค่นล้มต้นไม้พยุงลงมาเพื่อเตรียมซุกซ่อนไว้ภายในหมู่บ้าน มีทั้งที่ถูกชักลากออกจากพื้นที่ และที่ยังไม่ได้ชักลากออกไปซ่อนไว้ตามหัวไร่ปลายนาและตามบ้านเรือนของชาวบ้าน เพื่อรอเตรียมขนย้ายให้นายทุนมารับ ส่งต่อให้กับขบวนการขนไม้พยุงข้ามชาติ จากจังหวัดมุกดาหารนำรถมาขนย้ายไปส่งขายประเทศเพื่อนบ้าน โดยผลการกวาดล้างได้ตรวจยึดไม้พยุงท่อน ได้ที่บริเวณป่าหลังโรงเรียนสหธาตุศึกษา ตำบลสหธาตุเป็นไม้พยุงท่อนวัดรอบ 2 เมตร ยาว 3 เมตร จำนวน 1 ท่อน และไม้พยุงท่อนวัดรอบ 80 เซนติเมตร ยาว 2 เมตร จำนวน 2 ท่อน ขณะทำการตรวจยึดไม่พบผู้กระทำผิด และที่บริเวณป่าละเมาะทิศใต้บ้านเสียม ตำบลหัวดอน อำเภอเขื่องใน เจ้าหน้าที่ร่วมกันตรวจยึดไม้พยุงท่อนยาว 2 เมตร จำนวน 18 ท่อน ไม้พยุงท่อนยาว 1.30 เมตร จำนวน 5 ท่อน และไม้พยุงท่อนยาว 1.20 เมตร จำนวน 18 ท่อน รวม 41 ท่อน ขณะตรวจยึดไม่พบผู้กระทำผิด นำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป พันตำรวจเอกเอกสิทธิ์สินบุญญานนท์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเขื่องในกล่าวว่าขณะนี้พบว่ากลุ่มนายทุนได้ว่าจ้างคนนอกพื้นที่เข้ามาลักลอบกระทำผิดแทนภายหลังพบว่าชาวบ้านในพื้นที่มีจิตสำนึกและเริ่มให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่มากขึ้นและยังให้ข้อมูลแก่เจ้าหน้าที่ในการแจ้งเบาะแสทั้งนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังคงกวาดล้างจับกุมอย่างต่อเนื่องเพื่อปรามขบวนการตัดไม้หวงห้ามให้ลดน้อยลงและหมดไปในที่สุด
รถยนต์ถอยใหม่นะคะ ได้รับจ้างขนไม้พยุงโดนรวบอ้างว่าได้รับค่าจ้างเที่ยวละ 10,000 บาท เพื่อหาเงินไปส่งลูกเรียนค่ะ อาศัยช่วงที่เจ้าหน้าที่นำกำลังไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมลักลอบขนไม้พยุง 2 คันรถออกจากป่าสงวนแห่งชาติ เตรียมส่งขายฝั่งประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พลตำรวจเอกสุนทรแท่นประดิษฐ์ ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดน 22 อุบลราชธานี รับแจ้งจากสายลับว่ามีกลุ่มลักลอบตัดไม้กำลังขนไม้พยุงออกจากป่าสงวนแห่งชาติดงนาทาม เขตหมู่บ้านนาโพกลาง ตำบลหนามแท่ง อำเภอศรีเมืองใหม่ ผ่านตามเส้นทางยุทธศาสตร์สายเขมราชโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี จึงสั่งการให้พลตำรวจโทขวัญชัยสิงห์อ่อน ผู้บัญชากองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 227 นำกำลังออกสกัดกั้น พบรถยนต์กระบะยี่ห้อมาสด้าสีบรอนซ์ สภาพใหม่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน วิ่งสวนมาด้วยความเร็วสูง บนถนนยุทธศาสตร์ตามที่ได้รับแจ้ง จึงกลับรถไล่ติดตามทันไปที่บ้านผาซัน ตำบลสำโรง อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี โดยเจ้าหน้าที่ได้วิทยุสกัดนำรถเข้าขวาง ตรวจยึดและจับกุมนายบัวกันภารเวศอายุ 45 ปีคนขับ และนายวันดีพิมพ์วงอายุ 38 ปี เป็นคนบอกเส้นทาง ต่อมามีรถกระบะยี่ห้ออิซูซุสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน บรรทุกไม้พยุงเต็มคันรถ วิ่งผ่านเข้ามา เจ้าหน้าที่ได้ส่งสัญญาณเพื่อเข้าขอตรวจค้น แต่รถคันดังกล่าวไม่ยอมหยุด กลับวิ่งเร่งความเร็ว ขับหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่ไล่ติดตามไปทัน คนขับรถเห็นจวนตัวจึงจอดรถวิ่งหนีเข้าป่าข้างทางหลบหนีไปได้ จึงได้ทำการตรวจยึดนำของกลางมาตรวจสอบที่กองร้อยตชด227 เขมราช พบรถทั้งสองคันขนไม้พยุงรวมทั้งสิ้นจำนวน 57 ท่อนต่อเหลี่ยม จากการสอบสวนผู้ต้องหารับว่ามีนายทุนว่าจ้างให้ขนไม้พยุงออกมาจากสัตว์ป่าสงวนแห่งชาติ ดงนาทาม แล้วนำไปส่งที่ท่าข้ามแม่น้ำโขงบ้านคันพลาน ตำบลนาตาล อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี โดยหากไม้ถึงท่าน้ำจะได้รับค่าจ้างจำนวน 10,000 บาท โดยตนได้ใช้รถยนต์ของตนเอง เพิ่งจะออกมาใหม่ยังไม่ถึง 3 เดือน เหตุที่ต้องเสี่ยงทำเพราะต้องการเงินส่งให้ลูกเรียน ซึ่งกำลังเรียนอยู่ในระดับปริญญาตรี เจ้าหน้าที่จึงได้จับกุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรโพไซเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรพิบูลมังสาหาร จับกุม 4 ผู้ต้องหาพร้อมของกลางยาบ้า 6,000 เม็ดค่ะ จากการที่ได้ขยายผล 2 จุดหลัง 2 คนร้ายชาวลาวนะคะนำยาบ้ามาส่งไว้ตัวทันค่ะ เปิดฉากยิงเจ้าหน้าที่เพื่อเปิดทางหลบหนีนะคะ เกิดการปะทะกันสนั่นริมโขงนานกว่า 10 นาที คนร้ายหนีข้ามแม่น้ำโขงไปได้ค่ะ เจ้าหน้าที่ปลอดภัยทุกนายค่ะ
เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 2 ตุลาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลตำรวจโทรุ่งนิรันดร์ทองเกษมสกุลรองผู้กำกับการพร้อมด้วยพลตำรวจตรีเอกวุฒิราชเหนือสารวัตรปราบปรามพร้อมตำรวจชุดสายตรวจรถจักรยานยนต์นำกำลังลาดตระเวนสกัดกั้นและตั้งจุดตรวจจุดสกัดที่บริเวณสี่แยกเชิงสะพานข้ามแม่น้ำมูลตำบลพิบูลอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีพบรถกระบะยี่ห้ออีซูซุสีเทาวิ่งผ่านมามีคนนั่งอยู่3คนท่าทางมีพิรุธเจ้าหน้าที่จึงขอตรวจค้นพบยาบ้าบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกสีฟ้า 10 ถุงจำนวน 2,000 เม็ดห่อด้วยกระดาษสาใช้เทปกาวสีดำพันรอบซุกซ่อนอยู่ใต้เบาะนั่งรถด้านฝั่งข้างคนขับพร้อมจับกุมนางทองจันทร์ธารสารอายุ 43 ปีอยู่บ้านเลขที่ 11/1 หมู่ที่ 11 ตำบลหนองงูเหลือมอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนายกฤษดาธารสารอายุ 23 ปีลูกชายและนายจักริศลูกรัตอายุ 19 ปีอยู่บ้านเลขที่ 97 หมู่ที่ 2 ตำบลหนองงูเหลือมอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษจึงนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดดำเนินคดีในข้อหามียาบ้าไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดเดียวกันได้นำนางทองจันทรสารทำการขยายผลโดยติดต่อล่อซื้อยาบ้าจากนางผุ่นคำภูอายุ 40 ปีจำนวน 2,000 เม็ดในราคา 140,000 บาทซึ่งเป็นชาวบ้านห้วยหมากเหนือตำบลห้วยไผ่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีโดยนัดหมายส่งมอบยาบ้าที่บริเวณริมถนนสายโขงเจียมเขมราชบ้านห้วยหมากเหนือตำบลห้วยไผ่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อถึงเวลานัดหมายนางผุ่นคำภูได้นำยาบ้ามาส่งให้กับนางทองจันทรสารจำนวน 2,000 เม็ด เจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเข้าจับกุมนางผุ่นคำภูให้การรับสารภาพว่าได้โทรศัพท์สั่งซื้อยาบ้ามาจากนางกีชาวลาวเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการขยายผลต่อทันทีโดยให้นางผุ่นโทรศัพท์ติดต่อนางกีชาวลาวให้นำยาบ้าข้ามแม่น้ำโขงมาส่งที่บริเวณหาดริมโขงด้านทิศตะวันตกวัดกู่แก้วบ้านกุ่มหมู่ที่ 5 ตำบลห้วยไผ่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีชาวลาวนั่งเรือหางยาวข้ามฝั่งเข้ามา2คนเมื่อมาถึงจุดหมายชาวลาว1คนได้นำยาบ้าใส่กระเป๋าสะพายส่งมอบให้กับนางผุ่นจากนั้นได้ทวงถามถึงเงินค่าจำหน่ายยาบ้าจำนวน 140,000 บาทเจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัว ทันใดนั้นชาวลาวอีกคนได้ใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ จึงเกิดการประทะกันขึ้นเสียงดังสนั่นริมโขงประมาณ 10 นาที จากนั้นชาวลาวทั้งสองคนวิ่งกลับไปยังเรือหางยาว กระโดดลงเรือหางยาวที่จอดอยู่ริมโขง แต่เนื่องจากเรือหางยาวได้จมลงเพราะแรงน้ำหนักที่กระโดดลง จมหายลงไปในแม่น้ำโขง ซึ่งกระแสน้ำไหลเชี่ยว แต่ชายลาวทั้งสองคนได้ว่ายน้ำข้ามไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านหลบหนีไปได้ เจ้าหน้าที่ปลอดภัยทุกนาย จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจบันทึกยึดของกลาง ส่งสถานีตำรวจภูธรโขงเจียมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป รวมยาบ้าที่เจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดได้ 3 จุดตรวจจำนวน 6,000 เม็ดค่ะ
นักศึกษาการตลาดมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเจ๋ง เชิญคุณตันอิชิตัน บินตรงแนะนำการตลาดไม่ตันแซบแซบมันมันกับตันอิชิตันค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี โดยนักศึกษาสาขาการจัดการตลาดคณะบริหารศาสตร์ รายวิชาหัวข้อพิเศษทางการตลาด จัดสัมมนาให้ความรู้ทางด้านการตลาดและพัฒนาไปสู่การเรียนรู้ แก่นักศึกษาและผู้สนใจ โดยจัดเวทีทอล์กโชว์ณโรงละครคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี โดยรับเกียรติจากคุณตันภาสกรนที หรือตันโออิชิ นักธุรกิจชื่อดัง ผู้ประสบความสำเร็จในชีวิต และประสบการณ์การทำธุรกิจ กลุ่มธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม ภายใต้หัวข้อ การตลาดไม่ตัน แซบแซบมันมันกับตันอิชิตัน ซึ่งได้รับความสนใจจากนักศึกษาบุคลากร นักธุรกิจขนาดย่อม และประชาชนทั่วไป สานใจเข้ารับฟังกว่า 500 คน อาจารย์ชวพรสุภสาร อาจารย์ที่ปรึกษารายวิชาหัวข้อพิเศษทางการตลาดกล่าวเพิ่มเติมว่า นับว่าเป็นโอกาสที่ดีแก่นักเรียนนักศึกษา ผู้ประกอบการ ได้รับฟังข้อมูลประสบการณ์ตรง จากคุณตันภาสกรนที เหมือนเป็นการเพิ่มพลังจากคนที่ล้ม และประสบความสำเร็จขึ้นได้ในช่วงชีวิต เติมพลังการตลาดเสริมพลังเขี้ยวเล็บ SME และนักศึกษาเข้มแข็ง SME แข็งแรง ประเทศไทยแข็งแรง นั่นคือความสำเร็จในชีวิตค่ะ
สำหรับวันนี้ดิฉันและทีมข่าวทีวีอุบลของเราต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หนูเปลี่ยนเป็น วีเคเบิลแล้วค่ะ
ผมเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วครับ
เปลี่ยนเป็นวีเคเบิลครับ
เปลี่ยนเป็น วีเคเบิลค่ะ
พวกเราเปลี่ยนเป็น วีเคเบิลแล้วครับ
วันนี้ชาวอุบลเปลี่ยนเป็นเคเบิลที่ได้รับการตอบรับเร็วและแรงที่สุดคุ้มกว่า ด้วยช่องสัญญาณคุณภาพกว่า 93 ช่อง พร้อมลาลิก้าสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และลีกชั้นนำมากมาย เพียง 350 บาทต่อเดือนเท่านั้น ค่าติดตั้งฟรี วีเคเบิล สมัครวันนี้ที่ 045 281 111-5 และ 045 321 567
พร้อมแชร์ประสบการณ์ใหม่ CTH Broadband TV ครบทุกความบันเทิงกว่า 140 ช่อง และช่อง HD ถึง 31 ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
CTH. We share.
ติดตั้งวันนี้ดูฟรี 1 ปีถึง 31 สิงหาคมนี้เท่านั้น ปรากฏการณ์ใหม่ พร้อมแล้ว CTH Broadband TV พร้อมแชร์พรีเมียร์ลีกสดๆ ตลอดฤดูกาล ครบทุกความบันเทิงสำหรับทุกคนในครอบครัว ด้วยช่องคุณภาพระดับโลกกว่า 140 ช่อง และช่อง HD มากถึง 31 ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่า เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
CTH. We share.